สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมอีกหนึ่งแนวทางนะครับผมในการแต่งรถนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว G แต่ว่าแต่งเป็นสไตล์ซิ่งนะครับผมคันนี้ แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ขายดีมากๆนะครับ ช่วงนี้ เลย เดี๋ยวผมจะพามาชมทีละจุดนะครับ ว่าคันนี้มีการแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับผม นะครับเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็เด่นชัดก็คือจะเป็นไฟหน้าก้างปลาอีกแล้วนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนไฟหน้าเนี่ยทำให้รถดูสวยขึ้นเยอะนะครับผมนี่ไฟหน้าก้างปลา แบบนี้แล้วก็มีโลโก้ Fortuner สีดำเงาที่ฝากระโปรงหน้ารถนะครับ เปลี่ยนตัวโลโก้แก้วด้านหน้าด้านหลังให้เรียบร้อยครับสำหรับตัว G คันนี้นะครับ ขยับมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งเจียสปอร์ตก็เปลี่ยนกรอบไฟตัดหมอกนะครับผมช่องลมด้านหน้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีลิ้นหน้าเนาะเปลี่ยนให้หมดเลย เปลี่ยนช่องลมเนี่ยก็จะได้เป็นตัวโลโก้เจียแบบนี้ด้วยนะครับ ไฟหน้าสวยไหม สวยเลยครับอันนี้ เดี๋ยวมาที่ด้านข้างกันหน่อยครับ ด้านข้างคันนี้ก็เลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วเนาะเป็นล้อ TE 37ก้านยกนะครับ สีดำเงา หยอดแดงครับคันนี้ก็รัดกับยาง ดีเซนติก็ซิล่านะครับผมเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ คันนี้เดิมๆยังไม่ได้ทำการโหลดนะครับ เพราะ ลูกค้าบอกว่าขอขับ feel ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็สวยแล้วนะครับคันนี้ ถ้าใครต้องการจัดทรงโหลดสักนิ้ว ครึ่งหรือ 2 นิ้วนะครับก็สามารถโหลดได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็เป็นหลังคาสีดำนะครับผม อันนี้คันนี้เลือกเป็นแบบพ่นสีนะครับ ก็พ่นให้เรียบร้อย มีการจดทะเบียนลงเล่มให้ครบหมดนะครับผม ติดฟิล์มเซรามิกของไฮคูนะครับเกรด Black Knight สวยงามนะครับ คันนี้ใช้ดีมากๆของไฮคูเรา แล้วก็จะเป็นติดตั้งกันศาสตร์เรียบร้อย กันศาสตร์มีกรอบรองกันรอยนะครับผม คันนี้ แต่งให้ครบเซตเลย นี่ก็จะเป็นคิ้วโครเมียมรอบคันแบบนี้เลยนะครับคันนี้ก็เดิมๆจะเป็นสีดำด้านเนาะทำให้รถเนี่ยดูมีความหรูมากขึ้นเห็นไหมครับนี่ คิ้วตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาสูงเหมือนกันครับคิ้วเนี่ยเกือบ 7,000 บาทนะครับ ของแท้เนาะ ด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้แก้วด้านหลังนะครับผมพร้อมกับตัวโลโก้เจียสปอร์ตแบบนี้เลย ติดตั้งให้เรียบร้อยก็เป็นสไตล์เจียเนาะก็ต้องมีตัวโลโก้ตัวนี้ด้วยนะครับผม นี่ ด้านล่างก็จะเป็น diffuser เจียสปอร์ต รุ่น G เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังให้อยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าฟังก์ชันนี้ไม่ให้ครบเนาะ ครับ นี่ก็เป็นภายในห้องโดยสารนะครับ ก็พลาสติกยังไม่แกะออกเลย ก็มีถาดท้ายวางของให้ลูกค้าเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็น ช่องอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับผมก็มีให้ครบแล้วสำหรับ รถใหม่ป้ายแดง อันนี้ ภายในห้องโดยสารนิดนึงนะครับ ก็ รุ่น G เนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำอยู่แล้วนะครับผมเป็น ภายในสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวหลังคาเขาเนี่ยจะเป็นสีเบจประมาณนี้นะครับ ด้านบนหลังคาเนี่ยก็จะมีช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์มีที่ปรับแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุด เชื่อมต่อ ที่ชาร์จนะครับผมก็จะมีไม่ครบอยู่แล้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนาะ เดี๋ยวมาชมตอนหน้าสักนิดนึงนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับตัว G เนาะมีให้ครบนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีกระจกให้เรียบร้อยมี ไฟส่องสว่างนะครับเปิดเพดานตรงนี้มีที่เก็บแว่นเนาะ ครับ ส่วนเก็บมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็มีหน้าจอเครื่องเสียงให้นะครับผมก็สามารถเล่นต่อเครื่องเสียงได้ปกติเลย เวลาเข้ากล้องมาหลังก็จะขึ้นตรงภาพหน้าจอตัวนี้นะครับผม แล้วก็มีแอร์ออโต้แยกสองฝั่งอิสระซ้ายขวา มีที่เก็บ ที่วางแก้วนะครับผมตัวนี้มีให้ครบ2อีก2ตำแหน่ง แล้วก็จะเป็นหัวเกียร์แบบขั้นบันได ตัวนี้ก็จะมีโหมด Eco Power มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมระบบการลื่นไถลเนาะ ฟังก์ชันจัดเต็มนะครับคันนี้ นี่ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียง multifunction มีให้ครบนะครับผมนี่ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยจะมีตัว Paddle Shift นะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นกุญแจแบบ push start อยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบปุ่มกดเนาะคันนี้ ประมาณนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารตัว Leader G นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับตัว Leader G ก็สามารถ ทักแชทมาสอบถามเซลล์ได้นะครับคันนี้เราจัดโปรดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 150,400 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ พร้อมแต่ง GR ให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ยังไงนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเซลล์ได้นะครับผมก็แอดมาที่เบอร์ 063 22 66 993 นะครับเซลล์ก็ยินดีให้คำปรึกษาเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ